ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแต่วันนี้บรรยากาศภายในงานวันเด็กนะฮะ งานพิธีการแจกของยังไม่เริ่มนะครับแต่วันนี้นะครับมีผู้ใจบุญใจทานนะครับนำอาหารมามอบให้แก่เด็กๆเยอะเลยนะครับอาทิเช่นร้านนี้ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหวันนี้นี่มาอย่างนี้นี่มีมีมีค่าตัวไหมครับ
มีสิคะ
มีมีมีค่าจ้างมาไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะมาด้วยใจนะ
มาด้วยใจ
อ๋อมาด้วยใจนะครับนี่คือขนมอะไรนะ
ข้าวเกรียบปากหม้อจ้ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเออโอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาด้วยใจนะฮะ
ใจจ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับไปเลย
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม